อ่ะเป็นยังไงครับ อ่ะว่ามาใหม่ ตะกี้
กด กดที่ปุ่ม ซี เอ็ม ดี ของเครื่อง Handheld ครับอาจารย์
อ่าขั้นตอนที่หนึ่ง กดไปที่ ซี เอ็ม ดี ของเครื่อง อ่ะต่อไปครับ
แล้วก็กดปุ่ม ซี โอ แอล หาคำว่า Clear Memory ครับ
อ่าเดี๋ยวครูจะกดให้ดูเลยนะครับ อันที่หนึ่งกด
ซี เอ็ม ดี ครับ
ซี เอ็ม บี นะครับ
ซี เอ็ม ดี
ซี เอ็ม ดี ปุ่มนี้
ครับ
ปั๊บเข้าไป อ่ากดเสร็จแล้ว อ่ะต่อไป ต่อไปอะไรต่อครับ
ซี โอ แอล เลื่อนลงมาหาคำว่า Clear Memory ครับ
อ่าต่อไปกดลงมา เลือก หา หาคำสั่งตัวไหนครับ
Clear Memory ครับ
Clear Memory อ่ะตัดไปครับ
ก็ เก้าศูนย์ครับ
กด เก้าศูนย์
ครับ
เก้า ศูนย์
แล้วก็กด อี เอ็กซ์ อี ครับ
E X E นะครับกด E X E จากนั้น เสร็จยัง
อี ไปเรื่อยๆครับจะจะขึ้นตัวให้ตั้งค่า
อ่ะ
password ครับ ไม่ต้องตั้ง
จากนั้นหน้าจอหน้าจอจะขึ้นแบบนี้มา ถูกต้องไหม
ครับ
ครับแล้วก็กด
อี เอ็กซ์ อี ไปเรื่อยๆครับ
E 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 ไปเรื่อยๆหนึ่ง
จะขึ้น เปลี่ยน password แล้วก็ กด อี เอ็กซ์ อี ครับ
ครับ โอเค ถูกต้องไหมขึ้นยัง
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับอ่ะคนไหนว่าคิดว่าถูกหรือไม่ถูกครับ ใครคิดว่าไม่ถูกบ้าง
ถูกครับอาจารย์
ถูกถูกนะครับ อ่ะตะกี้ ใครครับ
ปฏิบัติโอเคครับ
ปฏิบัติสิบแต้มเอากี่คะแนนดีครับ
อาจารย์ทำไมน้อย
เอาสิบเลย ปฏิบัติเลขที่ สิบ
การคงที่ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองอ่ะสิบหก
สิบสองสอง
สิบหกไหมอ่ะ ตัวสุดท้าย หนึ่งหก
ปฏิบัติคงที่
นี่ ถูกต้องไหม
ครับที่
คือปฏิบัติ เอาไป สิบ ได้แล้วนะได้แบบ finish อ่ะคนต่อไปครับคนต่อไป อันนี้คือเป็นการทบทวนแล้วนะครับเป็นการทบทวน เมื่อเคลียร์ memory เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าทำยังไงต่อครับคนต่อไป
Set input กับ output ครับ
อ่า set input กับ output วิธีการ set set ยังไงครับ
กดที่ ซี เอ็ม ดี ครับ
กดที่ ซี เอ็ม ดี ตัวนี้ใช่ไหม ครับ
ครับ
แล้ว
แล้วหาคำว่า input offset ครับ ก็คือศูนย์ห้าครับ
ศูนย์ห้า ก็มากด ศูนย์ห้ากดเลขห้าทีเดียวได้ไหม
ได้ครับ
อ่ากดห้า ห้าเสร็จ
E ครับ
E E กลับ
ครับ
อ่าหน้าจอขึ้น ถูกต้องไหม ใช่ยัง
ครับ
ต่อไป ต่อไปมีไหม
มันมีไอ้แบ่งแบ่งปัน input output ไงอาจารย์
อ่า ตอนนี้เราทำยังไงครับขั้นตอนนี้ ขั้นตอนของเราอันที่
ตอนนี้
ครับ อ่าบอกเพื่อนเลยครับทำยังไง
ของของของผม set input output ครับ
Set input output ถูกต้องนะครับ set input output ก็คือเราไปเคลียร์ที่ เคลียร์ที่ตำแหน่งไหนครับเลขเลขอะไร เลขห้าใช่ไหมอ่าตำแหน่งที่ห้า
ห้า ครับ
นะครับตำแหน่งที่ห้าโอเคครับเลขที่
เลขสุดท้ายครับ
สุดท้าย
เดี๋ยวไป
นะ
เอาเลย
อารินใจกี่คะแนนครับ
สิบครับ
สิบครับ ได้สิบเดี๋ยวนั้นครับได้แล้วนะ ชัดเจนอ่ะคนต่อไปครับเมื่อเคลียร์ memory เสร็จ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วตะกี้ input output แบ่ง input output ครับ วิธีการ อ่ะใครจะตอบครับ แบ่ง input output ครับ ไม่มีแล้ว ไปครับ แบ่ง input output อ่ะได้ยินไหมครับ ยังยังคงมี มีเสียงอยู่ไหม มีอีกใช่ไหม อ่ะเป็นไงครับ ไม่ตอบแล้วคนอื่น ไม่รู้แล้ว ต่อไปกดกดอะไรครับแบ่ง input output อ่ะกิติแจ้งมีไหม
ผมผมก็ได้ ผมผม
อ๋อผม ผม
ปฏิบัติ
ใครครับ
ปฏิบัติตรงนี้
อ่า
เป็นเป็นพุทธ
เอา ครับ
พุทธ
ครับแบ่ง input output ครับ กดอะไรครับ
กด S Y ครับ
S Y S
แล้วก็กดสอง
ครับ แล้วก็
กดเลขสองครับ
เลขสอง
ก็กด E X I เออ E X E ครับ
เออ E X E โอเค ทำไมต่อ
เดี๋ยวอาจารย์
อ่า กด H Y S นะครับ System หมายเลขสองนะครับ
ก็กด
I X E
กดอะไรเนาะ
กดอะไรต่อครับ
กด กด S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  C มายัง
หืม
เออกด กดปุ่มลงนะยังแล้วก็ขึ้น
กดลง
ก็ขึ้น
อ่า อ่าแล้วก็ขึ้น เอา เพื่อ กดเพื่ออะไรครับปุ่มลงแล้วปุ่มขึ้น
เพื่อไอ้มัน อะไรอ่ะ ให้มันเลื่อนเป็นหมายเลขเลขแต่ละอ่ะ
เด็กครับ ในตอนนี้อยู่อยู่ไหนแล้วครับ อ่า
โอ้
เป็นไงได้ไหม อ่ะใครคิดว่าถูกหรือไม่ถูกครับ อ่า ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับเป็นการทบทวน ถูกไหมคิดว่า
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็กดซ้ายขวาเนี่ย
กดซ้ายขวา
ซ้ายขวาจะเลื่อนหมายเลข อยู่นิด
ซ้ายขวานี่
ครับ
ซ้าย ขวา โอเคยัง ได้ยัง
ครับ
อ่า
ถูกไหมอ่ะ
ถูกไหม ถูกไหมไม่รู้อ่ะคนอื่นใครจะตอบ
ถูกครับอาจารย์ถูก
นอกเหนือกว่านี้ไหมมีไหม
ถูกแล้วนะ
ถูกแล้วนะ โอเคครับถูกครับ
ครับ
เลขที่เท่าไหร่ครับ
เลขที่สิบสามครับ
สิบสาม ชื่ออะไรนะ
ปฏิปานธรรมเนีย
ทองมณี
ครับ
กี่คะแนนครับ
ได้อาจารย์เปียอาจารย์แล้วแต่อาจารย์
ศูนย์
ไม่เอาอาจารย์
แล้วกี่คะแนนบอกมา
เจ็ดแปดก็ได้อาจารย์
คิดว่า เจ็ดแปดเอาไปแปด
ครับ
อ่ะต่อไปครับเมื่อเราได้แล้วเราแบ่ง input output ได้เรียบร้อยแล้วเราทำอะไรต่อครับ การต่อไปเราก็พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมใช่ไหม เราไปเลือก address มาเพื่อที่จะเขียนโปรแกรมอ่ะคนต่อไปครับใครไปเลือก address มา ที่จะเขียนโปรแกรม มีไหมครับ ไม่มี ไม่มีความสามารถเลย อ่ะถ้าไม่มี คนเดิมตอบได้ครับ
พิมพ์ก็ได้ยับ
ครับ เอาเลยครับ
ครับขั้นตอนแรกกด S Y F ครับ
ขั้นตอนแรก ครับ
ครับอาจารย์
อ่ะสองครับ
แล้วก็กด Monitor M O N
มอนิเตอร์ แล้ว
แล้วก็กด E X E ครับ
อีกเลย
เฮ้ยกดหนึ่งก่อนอาจารย์กดหนึ่งก่อน
เอาเอาเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ย
ครับกด S Y F แล้วก็ M O N แล้วก็กดหนึ่งครับ
อ่า ไอ เอส มอนิเตอร์
แล้วก็กดหนึ่ง
กดหนึ่ง แล้ว
แล้วก็ E X E ครับ
อี อี แล้ว
ครับ
อะไรต่อ
ก็กด M O N
แล้วมอนิเตอร์อีกครั้งหนึ่ง
M ครับแล้วก็กดหนึ่ง
กดหนึ่ง
แล้วก็ E X E ครับ
E E แล้ว
แล้วก็กดหนึ่ง
กดหนึ่ง
แล้วก็ E X E ครับ
E E แล้ว
ครับแล้วก็กดโปรแกรม Edit ครับ
โปรแกรม edit อ่า มันก็ได้เกิดเป็นอะไรครับพร้อมที่จะเขียนโปรแกรมแล้ว นั่นคือการ เคลียร์คำสั่งนะครับเป็นการเคลียร์คำสั่งเพื่อที่จะ เคลียร์หน้าจอนะครับเมื่อเคลียร์ memory เสร็จไป input output หลังจากนี้เราก็เคลียร์หน้าจอ นะครับ อยู่ที่โปรแกรมที่หนึ่งพร้อมที่จะเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ ในการเคลียร์หน้าจอตรงนี้ ตะกี้จากมอนิเตอร์หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี แล้วเรากดมอนิเตอร์หนึ่ง อี เอ็กซ์ อี สองครั้ง ครั้งที่สามก็คือกดหนึ่งกดหนึ่งแล้วก็
ครับครับ
อี เอ็กซ์ อีใช่ไหม
หนึ่งแล้วก็ E X E
ครับ
ครับ แล้วก็กดโปรแกรม Edit
ครับกดโปรแกรมก็คือกดไปที่โปรแกรมนั่นเองนะครับ ในการเขียนโปรแกรม ก็
ครับผม
หน้าจอก็จะขึ้นมาตามรูปนะครับ พร้อมที่จะเขียนโปรแกรมแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็จะเป็นการเขียนโปรแกรมนะครับ ในการนี้จะเขียนโปรแกรมนะครับ